بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เนียมัต นะครับให้สุขภาพที่ดีกับเรานะครับเรานอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิดนะครับมาทำหน้าที่ของเรานะครับมารักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ เราตั้งเป็นวาระของชีวิตของเราไว้นะครับว่าเราจะทำอย่างเต็มที่นะครับส่วนกำลังความสามารถของเราในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่เราถือศีลอดกันในวันอาชูรอ นะครับก็เป็นสุนนะเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลนั้นเรียกร้องเราใช้เรานั่นเองนะครับก็หวังว่าพวกเราทั้งหลายนั้นจะได้ ตระหนักแล้วก็ได้ รักษากติกาของการถือศีลอดนะครับแล้วก็ ตั้งเนียดของเรานะครับ ว่า สิ่งใดที่เป็นแบบฉบับการปฏิบัติของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเราจะรักษาเราก็จะสืบทอดเราจะปฏิบัตินะครับตราบชีวิตเรานั้นจะหาไม่นั่นเองพี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนเราในอัลกุรอานนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับว่า ทุกๆชีวิตนั้นจะต้องได้ลิ้มรสชาติของความตายนะครับแล้วก็การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นะครับเป็นการทดสอบเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นชีวิตที่ถาวรนะครับเป็นชีวิตแห่งการทดสอบนะที่เราอยู่ในมีชีวิตในโลกนี้นะครับทั้งเรื่องความสำเร็จความล้มเหลวนะความสมหวังความผิดหวังความสุขความทุกข์ความรวยความจนความลำบากความสุขสบายนั่นแล้วล้วนแต่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ <coughs> ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องแล้วก็ปรับวิธีคิดของเรานะครับว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องดำเนินชีวิตอย่างบ่าวนะครับและเราก็จะต้องกลับไปพบกับพระองค์ในสภาพของบ่าวผู้ที่จงรักภักดีจริงๆที่ศรัทธาจริงๆนะครับแล้วนั่นแหละบัญชีของเราเราก็จะไปปรากฏในวันนั้นคือบัญชีแห่งความดีแล้วก็บัญชีแห่งความชั่วถ้าใครก็ตามที่ฝ่าฝืนที่ดื้อรั้นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ไม่ใส่ใจต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วในวันนั้นเนี่ยนะครับจะไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลงโทษนะครับแต่ใครก็ตามที่เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัดบัญชีแห่งความดีก็จะปรากฏขึ้นแล้วก็จะมี ความดีที่มากมายที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้แล้วก็จะรับความดีเป็นการตอบแทนด้วยกับสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับใน สุเราะห์ที่ ยี่สิบเก้านะครับอัลอันคบุตนะครับอายะห์ที่ห้าสิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกนะครับว่ากุลลุนัฟซินซาอิกะตุลเมาต์ซุมมะอิลานาตุรญะอูนทุกๆชีวิตเนี่ยจะต้องเป็นผู้ลิ้มรสชาติแห่งความตายนะครับและพวกเจ้านั้นจะต้องถูกกลับนำกลับไปอย่างเรานี่คือสัจธรรมนะครับเป็นสัจธรรมจริงๆที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารู้ว่าทุกชีวิตนั้นน่ะจะต้องได้ลิ้มรสชาติของความตาย นะครับซึ่งจะมาถึงเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้นะครับแต่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้เราเองก็ไม่รู้นะครับบางครั้งก็มาแบบ กระทันหันโดยที่เรานั้นไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมพร้อมมากมายเยอะแยะไปนะครับแล้วเราบอกและพวกเจ้านั้นจะต้องถูกกลับนำกลับไปอย่างเรานะครับสำคัญที่หลังจากกลับไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวัลลซีนะอามานุวะอามิลุศศอลิฮัต ลานุบาวิอันนะฮุมมินัลญันนะติฆอรฟาตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนะฟีฮานิอมะอัจรุลอามิลีนนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่า และบรรดาผู้ที่ศรัทธาและกระทำความดีคนที่อีมานศรัทธาและก็ทำความดีนี่แหละตรงนี้แหละครับสำคัญนะแน่นอนเหลือเกินเราจะให้พวกเขานั้นพำนักอยู่ในห้องพิเศษแห่งสวงสวรรค์ นะณเบื้องล่างของมันนั้นมีลำน้ำไหลสายไหลผ่าน พวกเขาจะเป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนะครับนะตัจรีมินตะฮะละฮะคอลีนาฟีฮานิอามาจุลอามิรินพวกเขาเป็นผู้พำนักอยู่นั้นตลอดกาลรางวัลของผู้กระทำความดีนั้นนะช่างประเสริฐแท้ๆนี่คือคำตอบที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรานะคนที่อีหม่านศรัทธานะ แล้วก็ทำความดีด้วยนะไม่ใช่อีหม่านแต่ปาก อีหม่านศรัทธาแล้วก็ทำความดีด้วยถึงเวลาเขาลุกขึ้นละหมาดมาละหมาดที่มัสยิดเขาจ่ายซะกาตเขาบริจาคเขาถือศีลอดนะครับ อ่า แล้วเขามีโอกาสเขาก็ไปทำฮัจญ์นะเขารักษารุกลของอิสลามอย่างเคร่งครัดนะครับ ไม่ได้หย่อนยานนะแล้วก็ไม่ได้ท้อแท้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้พวกเรานั้นได้ตระหนักเอาให้มากนะครับเพราะการดำเนินชีวิตในดุนยานั้นเป็นการทดสอบนั่นเองนะครับเราออกไปทำงานในแต่ละวันเนี่ยเราต้องพบหลายสิ่งหลายอย่างนะครับพบกับความสำเร็จพบกับความล้มเหลวพบกับความเหนื่อยยากพบกับความ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้อย่างใจอ่ะไม่ได้อย่างใจเราทุกอย่าง แต่นั่นแหละเราจะต้องสบัดอดทนนะครับ เพราะนั่นคือการทดสอบจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับเราบอกบรรดาผู้เสียศรัทธาและก็ทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะความดีทั้งหลายตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่มากมายนะครับไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะเรื่องการให้การช่วยเหลือคนยากไร้คนที่ตกทุกข์ได้ยากการผ่อนปลนกันนะครับการเอื้ออาทรระหว่างกันนะครับการมีน้ำใจให้กันอะไรต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างนะรู้แล้วแต่เป็นความดีเท่านั้นเองนะครับเราบอกแน่นอนเนี่ยเราจะให้พวกเขาเนี่ยพำนักอยู่ในห้องพิเศษแห่งสวงสวรรค์ นะครับซึ่งเบื้องล่างของมันก็มีลำน้ำไหลสายเนี่ยไหลผ่านนะพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นเนี่ยตลอดกาลอยู่อย่างตลอดกาลเลยนะนี่คือบ้านที่ถาวรคือบ้านในโลกอาคิเราะห์นั่นเองที่จะได้อยู่อย่างตลอดกาลนะครับรางวัลของผู้กระทำความดีนะช่างประเสริฐแท้ๆเลยนะครับอัลลซีนะซอบรุอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนบรรดาผู้ที่อดทนนะและพวกเขานั้นมอบหมายไว้วางใจแด่พระเจ้าของพวกเขา นี่อีกลักษณะหนึ่งของคนที่มีอีหม่านนะครับคนที่เขามีความซอบารอดทนแล้วก็มอบหมายไว้วางใจแด่พระเจ้าของพวกเขา คือหมายถึงว่าก่อนจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเขาคิดก่อนเขาคิดเขาวางแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยนะ แล้วก็ตัดสินใจครับแล้วก็ลงมือทำแล้วก็มอบหมายทุกอย่างต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แปลว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับวัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้แต่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้นะครับเขาพร้อมที่จะน้อมรับนะสำเร็จก็อัลฮัมดุลิลลาห์ถ้ามันไม่สำเร็จเขาก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ขอคำแนะนำขอการช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ที่เรานั้นจะต้องยืนหยัดนะครับจะต้องซอบารอดทนแล้วก็จะต้องดำเนินไปตามนี้นะครับตามที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นบอกเรานะครับและสุดท้ายอัลเลาะห์บอกไว้นะครับว่าวะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลลาละฮวูวะละอิบูนะครับอัลเลาะห์บอกและการมีชีวิตในโลกนี้มันไม่ใช่อื่นใดเลยนะครับเว้นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงเท่านั้น นะเป็นการละเล่นเป็นการสนุกสนานร่าเริงชีวิตในดุนยาเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับมีเท่านั้นเอง นะมีการแข่งขันกันอะไรกันทุกอย่างนะเดี๋ยวก็มืดละเดี๋ยวก็สว่างละเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างมันเป็นจะเป็นอย่างนี้เราเหนื่อยเรา เอ่อ หนักนักเราก็หยุดแล้วก็นอนพักตื่นมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้มีกำลังวังชากลับดีขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปทำงานต่อ นี่คือดุนยานั่นเองที่มันเป็นไปอย่างนี้มา ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตรงนี้นะครับมันอย่าเราอย่าอย่าเราอย่าได้ไปหลงไหลได้ปลื้มอย่าได้ไปจริงจังกับดุนยามากถ้าจนทิ้งอาคิเราะห์จนลืมโลกอาคิเราะห์จนลืมคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองอัลลอฮฺบอกว่าอินนัดดารัลอาคิเราะห์ ละฮิยัลฮายาวานุ ลาวกานูยะอะละมูนนะครับอัลลอฮฺบอกว่าและ แท้จริงนะสถานที่ในปรโลกคือในโลกอาคิเราะห์น่ะแน่นอนมันคือชีวิตที่แท้จริงหากพวกเขาได้รู้นะครับ ถ้าได้รู้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่เทิดทูนเขาจะไม่ลุ่มหลงในดุนยานะครับไม่ว่าเขาจะมีมากมายสักขนาดไหนก็แล้วแต่เพราะนั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขามีมากเขาก็บริจาคออกไปให้มาก ออกไปเลยบริจาคออกไปนะครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺฝากให้เขาได้บริจาค นะครับ และเราจะต้องไปถูกตั้งคำถามในวันอาคิเราะห์กับสิ่งที่เราได้รับนะครับว่าเราได้ทำอะไรบ้างกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราอัลลอฮ์ให้เรามีสุขภาพที่ดีเราใช้สุขภาพเราไปในทางไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีความรู้เราใช้ความรู้เราไปทางไหนเราได้แจกจ่ายความรู้ของเราออกไปไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีทรัพย์สินมากมายเราได้แบ่งปันทรัพย์สินออกไปในรูปของซะกาตบ้างไหมในรูปของซอดะกอฮ์ในรูปของฮะดียะห์บ้างไหมนะหรือเก็บกักเอาไว้ในธนาคารนอนก่อสมบัติเอาไว้จนกระทั่งตาย นะครับหลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วพอวันสุดท้ายมาถึงเนี่ยไม่มีโอกาสแล้วนะครับ จะขอกลับมามีชีวิตอีกเพื่อจะบริจาคก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและแท้จริงสถานที่ในปรโลกปรโลกในอาคิเราะห์น่ะมันคือชีวิตที่แท้จริงหากพวกเขาได้รู้นะครับ รู้ถึงการตอบแทนรู้ถึงการลงโทษรู้ถึงสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะให้กับเขานั่นเองในวันอาคิเราะห์นะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ได้ตระหนักให้มากๆนะครับได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าได้ลืมหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสนะครับถ้าไม่ไม่มีอุปสรรคอะไรต่างๆมาละหมาดที่มัสยิดนะครับมาร่วมกันในการขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาร่วมกันสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาปรับทุกข์กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาขอความช่วยเหลือจากพระองค์นะครับในสิ่งที่เราได้พบได้เจอได้ประสบมานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์